สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะสธ.เคาะแล้วลงทะเบียนหมอพร้อม จองฉีดวัคซีนโควิด กลุ่มประชาชนทั่วไปในต่างจังหวัดในวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ เริ่มฉีดวันที่ 1 สิงหาคม วันที่ 21 พฤษภาคม พ.ศ. 2564 ที่กระทรวงสาธารณสุข จังหวัดนนทบุรี ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานการประชุมชี้แจง การบริหารจัดการการให้วัคซีนโควิด -19 สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไป ผ่านระบบ ร่วมกับนายแพทย์โสภณ เมฆธนะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ธงชัย เลิศวิไลรัตนพงศ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ทั้งในและนอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ดร.สาธิตกล่าวว่า การจัดสรรวัคซีนโควิด -19 เป็นไปตามหลักการทางการแพทย์ โดยช่วงที่มีการระบาด ประเทศไทยได้จัดหาวัคซีนโควิด -19 ในระยะเร่งด่วน มารองรับการที่จะมีวัคซีนล็อตใหญ่ในเดือนมิถุนายน จัดสรรไปในพื้นที่ระบาด พื้นที่เศรษฐกิจ พื้นที่ท่องเที่ยว และบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า โดยเปิดให้กลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป และกลุ่ม 7 โรคเรื้อรัง รวม 16 ล้านคน ลงทะเบียนนัดหมายฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อม ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ เพื่อรับการฉีดตั้งแต่เดือนมิถุนายนและกรกฎาคม หากลงทะเบียนในช่วงเดือนมิถุนายนจะได้รับการฉีดวัคซีนในช่วงสิงหาเป็นต้นไปค่ะ สำหรับประชาชนทั่วไปในพื้นที่ต่างจังหวัด สามารถลงทะเบียนนัดหมายฉีดวัคซีนโควิด -19 ผ่านหมอพร้อม ได้ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2564 จะได้รับการฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ส่วนกรุงเทพมหานครจะดำเนินการเปิดรับการลงทะเบียนฉีดวัคซีนในกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่เอง ไม่ผ่านระบบหมอพร้อม โดยกระทรวงสาธารณสุขจะจัดส่งวัคซีนให้ทุกจังหวัดและกทม.ตามแผนการจัดสรร นอกจากระบบหมอพร้อม ประชาชนยังสามารถลงทะเบียนนัดหมายฉีดวัคซีนผ่านช่องทางอื่นได้ ทั้งอสม.โรงพยาบาล หรือช่องทางที่แต่ละจังหวัดกำหนดขึ้น ซึ่งไม่ว่าจะลงทะเบียนนัดหมายผ่านช่องทางใด เมื่อฉีดวัคซีนแล้วจะมีการส่งข้อมูลเข้ามาสู่หมอพร้อม เพื่อติดตามอาการภายหลังการฉีดวัคซีน และการออกใบรับรองการฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นข้อมูลระดับประเทศที่จะใช้อ้างอิงเมื่อต้องติดต่อหรือเดินทางไปต่างประเทศ จึงมีความน่าเชื่อถือเพราะออกรับรองในนามของประเทศไทย ดร.สาธิตกล่าว ดร.สาธิตกล่าวต่อว่า ส่วนกรณีหน่วยงานองค์การต่างๆนะคะ ที่จะนัดหมายฉีดวัคซีนให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานให้แจ้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ซึ่งเป็นไปตามความพร้อมของแต่ละจังหวัด โดยหน่วยงานจะต้องประสานโรงพยาบาลเอกชน เข้ามาดำเนินการฉีดให้ ส่วนการมาลงทะเบียนนัดหมายฉีดวัคซีนที่จุดฉีดขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ และความพร้อมของแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ สำหรับประชาชนท่านใดนะคะ ที่ต้องการลงทะเบียนก็รีบลงทะเบียนได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังคลิป สวัสดีค่ะ